จั๊กจั่นรีวิวกล่องสุ่มพิมรี่พาย เข้าประตูวิวาห์ไปอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวจั๊กจั่นอัคคำซีดีกับสามีเควัฒนา ซึ่งตอนนี้จั๊กจั่นก็ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับอิจฉาตาร้อนกันอยู่เสมอ แถมยังรักแล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ขอให้มีทายาทเร็วๆนะคะ แฟนๆเราชื่นชมอยู่ แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าจั๊กจั่นนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาวนักช็อปออนไลน์แล้วล่าสุดจั๊กจั่นก็ได้ เอฟ กล่องสุ่มรักหนึ่งของแม่ค้าออนไลน์สุดปังอย่างพิมรี่พาย มาในราคา หนึ่งหมื่น บาท งานนี้ทางด้านของนางเอกสาวของเราก็ไม่พลาด ที่จะเก็บบรรยากาศตอนที่เปิดกล่องสุ่มรักหนึ่งมาฝากแฟนคลับบอกเลยค่ะว่า เจ้าตัวนั้นลุ้นหนักมากๆ ว่าตัวเองจะได้อะไรบ้าง ของส่งมากล่องใหญ่เลยทีเดียวค่ะ โดยจั๊กจั่นระบุว่ามาเปิดกล่องสุ่มแฮชแท็กพิมรี่พายรักหนึ่งกันค่ะ คุ้มไหมกับที่จ่ายไป หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนรักเพื่อนชั่ว เพื่อนทุนหัวเพื่อนฉันมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแฮชแท็กกล่องสุ่มพิมรี่พายแฮชแท็กพิมรี่พายซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าของส่งมาให้จั๊กจั่นเยอะมากๆหลายกล่องเลย ทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่ งานนี้ทำเอาเจ้าตัวนั้นเปิดกล่องเพลินเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งของก็จะมีคละๆกันไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของใช้บอกเลยค่ะว่าคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มอีก เพราะได้ทั้งน้ำหอมและเครื่องสำอางแบรนด์ดัง ได้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ยังได้รางวัลสุดพิเศษ อย่างรถจักรยานยนต์อีกด้วยล่ะค่ะ โชคดีอะไรเบอร์นี้เนี่ย แต่ว่างานนี้กลับมีดราม่าค่ะ เพราะว่ามีชาวเน็ตบางคนเข้ามาแซวว่าจั๊กจั่นนั้นได้ของเยอะเกินเรื่องไปมาก ในขณะที่มีอีกหลายคนที่ไม่มีชื่อเสียงนั้นได้ของธรรมดา แต่อย่างไรก็มีคนออกมาโต้แทนว่าจั๊กจั่นสมควรได้เพราะว่าเอฟของพิมรี่พายแทบจะทุกไลฟ์เลย